ปัญหาของการใช้ control นะครับ control ก็คือ control ใบมีดนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับเจอ อาการใบมีดขึ้นช้า หรือว่าลงช้าหรือว่ากดล้อลอยแล้วล้อไม่ลอย หรือว่ากดล้อลอยแล้วเวลาจะยกใบมีดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถยกได้นะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนมันจะเกี่ยวกับ control นะครับ มันจะเกี่ยวกับ control คือ control มันไม่สามารถเปิดน้ำมันให้ตรงช่องที่เราต้องการให้มันไปได้ เช่นเราต้องการให้น้ำมันไปที่ ตำแหน่งยก แต่น้ำมันไปได้แค่บางส่วนหรือว่าไม่ไปเลย หรือว่าเราต้องการเปิดน้ำมันให้ไปในตำแหน่ง วาง แต่น้ำมันไม่สามารถไปในตำแหน่งวางได้ อันนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก control นะครับ control นี้มันอาจจะ สลักแกนคันโยกของ control สึกหรอหรือว่าแกน control ติดขัดเช่นนะครับติดขัดเพราะว่า สปริงขึ้นสนิมนะครับสปริงตัวด้านหลังนะครับตัวหกเหลี่ยมด้านหลังนะครับทุกคน เดี๋ยวมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูและวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับจะทำยังไง ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปการซ่อมกันนะครับทุกคน ให้ทุกคนนะครับถอด control ตัวนี้ออกมานะครับถอดแกนนะครับทุกคนถอดแกน เราจะคลายน็อตหกเหลี่ยมนะครับที่ฝาปิดเสร็จแล้วเราก็ ถอดแกนออกมานะครับคือให้เราสังเกตด้วยนะครับทุกคนถ้ามันแกนมันเป็นสนิมตรงปลายให้เราขัด นิดนึงนะครับแล้วค่อยๆดึงออกมานะครับเราอย่าดึงแรงนะครับดึงตรงๆนะครับทุกคน ดึงตรงๆนะ แล้วก็ถ้ามันไม่ออกเนี่ยให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับสนิมมันอาจจะติดขัดหรือว่าตรงนี้อาจจะเป็นคมๆให้เราทำความสะอาดตรงนี้ออกนะครับ พอเราดึงออกมาแล้วนะครับทุกคน ให้เราสังเกตนะครับตรงสปริงเนี่ยครับมันจะมีสนิมนะสกปรกมากนะครับทุกคนให้เราล้าง ด้วยน้ำมันแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดเบาๆได้ครับตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ขัดตรงนี้ได้นะครับขัดแล้วก็ ล้างทำความสะอาดออกนะครับทุกคน คือถ้ามีสเปรย์พวกสเปรย์หล่อลื่นพวกนี้ก็สามารถใช้ฉีดล้าง ด้วย ก็ยิ่งดีนะครับทุกคนขัดให้มันพวกสนิมนี่คือต้องขัดให้มันสะอาดเลยนะ เนี่ยอาการนี้นี่คือสังเกตสลักนะครับทุกคนสลักตัวนี้มันสึกหรอนะเห็นไหมนะครับเนี่ยถ้ามันสึกหรอแบบนี้คือเวลาเราโยกในตำแหน่งยกหรือว่าตำแหน่งวางเนี่ยหลอดวาล์วมันไม่ตรงกับช่องทางเดินน้ำมันนะครับ เวลาเราโยกนี่คือมันหลวมนะครับทุกคนมันหลวม มันทำให้เวลาเราโยกเนี่ย แกนตัวนี้มันเปิดน้ำมันไป ยังที่อุปกรณ์เราไม่ได้เต็มที่นะครับก็คือ เวลาเราโยกขึ้นโยกลงเนี่ย น้ำมันมันไม่ไปยังกระบอกใบมีดเรานะครับ ทีนี้ผมจะเอาสลักนะครับมาเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนเห็นไหมสลักตัวนี้สลักตัวนี้สลักใหม่นะครับสลักตัวนี้เราจะได้มาจากไหน สลักตัวนี้นะครับมันเป็นสลักของสากไฮดรอลิกนะครับรุ่น L นะครับทุกคนให้เราซื้อมานะครับมันก็จะมาเป็นยาวๆ หลายคนคงนึกออกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับทุกคนเปรียบเทียบให้ดูนะครับการสึกหรอ มันจะคนละแบบกันเลยนะครับเห็นไหมไอตัวนั้นมันสึกหรอมากมันเหลือนิดเดียว เนี่ยถ้าเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราซื้อสลักตัวนี้มานะครับมันก็จะมายาวๆนะครับให้เราวัดนะครับวัดให้มันพอดีนะครับไม่ให้มันโผล่ออกจากแกน ประมาณเซน 1.4 มม.นะครับทุกคน เราก็ตัดแต่งนะครับตัดแต่งอย่าให้มันยาวเกินไปนะครับเวลาเราสวมเข้าแกนมันจะสวมไม่ได้นะครับทุกคน ให้เรา ตัดแล้วก็เอามาปรับแต่งนะครับวัดให้ได้ตามสเปคนะครับทุกคน ถ้าตัวไหนที่มันยังไม่ได้เราก็ต้อง เจียให้มัน ลบเหลี่ยมลบคมมันออกนะครับ ให้มันได้ตามที่ เราต้องการนะครับปรับแต่งได้ครับความยาวนี่คือไม่ให้ยาว มากกว่าแกนนะครับทุกคน พอเราปรับแต่งเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอา ตอกสลักเดิมออกนะครับทุกคน ตอกนี่คือระวังนะครับอย่าให้แกนนี่คือได้รับความเสียหายนะครับอย่าให้แกนคดอย่าให้ทุกอย่างมัน คดงอนะครับค่อยๆตอกนะครับทุกคนเห็นไหมครับนะตอกออกมาเห็นไหมมันสึกหรอนะครับมันเหลือนิดเดียวถ้าเป็นแบบนี้นะครับการโยก control เรามันจะ โยกไม่ ตรงนะครับก็คือทางน้ำมันมันจะไม่ตรงนะครับถ้ามันไม่ตรงมันก็ไปหากระบอกช้านะครับเห็นไหมครับการสึกหรอตัวนี้ ของใหม่นี่คือใหญ่นะครับ ตัวเก่านี่คือ สึกหรอมากนะครับ เสร็จแล้วเราให้เราก็ตอกเข้าไปนะครับตอกเข้าไปให้พอดีนะครับไม่ให้มันโผล่ออกจากแกนนะครับทุกคน ก็ทำความสะอาดอีกรอบนึงครับก่อนประกอบก็คือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเวลาเราใส่แกนเนี่ยเราต้องชโลมน้ำมันทุกครั้งนะครับชโลมเยอะๆเลยครับทุกคน ชโลมน้ำมันเยอะๆเลยเพราะจุดนี้มันเป็นจุดเคลื่อนที่นะครับ ถ้าจุดเสียดสีจุดที่เป็นเหล็กเสียดสีกันนะครับถ้าเราไม่ชโลมเนี่ยการเสียหายมันก็จะ เกิดขึ้นในขณะที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับทุกคนเวลาเราใส่นะครับข้อควรระวังอย่าบังคับนะครับให้เราค่อยๆสวมใส่นะครับอย่าตอกห้ามตอกนะครับทุกคน ห้ามตอกค่อยๆสวมเข้าไปนะครับดันเข้าไปทีละนิดหมุนๆนิดนึงนะครับ คือถ้ามันตรงมันจะเข้าพอดีเลยนะครับทุกคน เราก็จะชโลมน้ำมันเยอะๆเลยนะครับ เวลาเราสวมเข้าไปนี่คือให้ชโลมน้ำมันด้วย มันก็จะเข้าง่ายขึ้นนะครับ สำหรับหลายคนที่ไม่กล้าถอดนะครับ พอเห็นคลิปนี้ก็คงจะกล้าถอดถูกไหมครับทุกคน เสร็จแล้วไอ้ตัวสปริงนะครับ เราชโลมจาระบีบางๆนะครับ แล้วก็สวม ตัว ปิดไว้นะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ ส่วนฝาด้านหน้านะครับ ให้เราสังเกตด้วยถ้ามันสกปรกนะครับ ให้เราทำความสะอาดออกนะครับไอ้พวกเศษคราบจาระบีหรือสิ่งสกปรกพวกฝุ่นต่างๆ เข้าไปเกาะ มันทำให้เวลาเราโยกแกนนะครับ มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ สะดวก ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ตรงช่องน้ำมันที่แกน นะครับ เราก็ทำความสะอาดเป่าออกนะครับ ให้มันสะอาดเลยนะครับ อย่าให้มีเศษดินเศษอะไรไปติดขัด เวลาเราโยกหลอดวาล์วนี่มันจะ ทำให้หลอดวาล์วเราเลื่อน ไม่ได้เต็มที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา มาประกอบเข้าตรงนี้เลยครับ ก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปเราก็ให้ชโลมจระบีนะครับ เพราะจุดนี้มันเป็นจุดโยกนะครับ ซึ่งต้องการ สารหล่อลื่น ไปหล่อลื่นด้วยนะครับ ทาจระบีนะครับทุกคน ก็สวมเข้าไปนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เราก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ทุกคนคงเคยเจอปัญหา แบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ ตัวขันบีบนี่เราก็ไม่ต้องขันแน่นนะครับทุกคน เราก็ขันพอตึงมือพอ แล้วก็โยกดูความคล่องตัวของหลอดวาล์วเรานะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน หลังจากที่ชมคลิปไปแล้วเราสามารถซ่อมเองได้ไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับใครที่ยังไม่กล้าถอด ไม่รู้ว่าตัวนั้นมันมีอะไรบ้างอยู่ข้างในจะมีอะไรหลุดออกมาไหมจะใส่ถูกไหมไม่ต้องกังวลนะครับ ดูคลิปนี้ผมคิดว่าหลายคนคงจะนึกออกนะครับสำหรับมือใหม่น้องๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ ก็ลองทำดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ